ข้อห้า จากคนที่อ่อนไหวง่าย สู่การเป็นคนที่มั่นใจในการทรงเรียก ยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงสิบเก้า เป็นเหตุการณ์ที่ทะเลสาบ ที่สาวกเจ็ดคนรวมทั้งเปโตรด้วยนั้นไปหาปลา พี่น้องคะสถานการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาพบว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้ว เปโตรกลับไปประกอบอาชีพเดิม สิ้นหวังท้อแท้หมดแรง พระเยซูตามไปพบเขาที่นั่น พระเยซูทำเหมือนกับครั้งแรกที่พระองค์ทรงเรียกเขา เหตุการณ์เดียวกันไม่มีผิด คือพระเยซูทำการอัศจรรย์ให้เขาไปหย่อนอวนลง แล้วในที่สุดพระองค์อวยพรให้เขาได้ปลาจนลากอวนขึ้นไม่ได้ เปโตรถึงกับตาสว่างในเวลานั้นแล้วรู้ว่า เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง ผู้ชายคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระอาจารย์ของเราเอง ทันทีที่เขารู้ว่านี่คือพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งฟื้นคืนพระชนเข้ามาแล้ว เขาก็ดีใจมาก หลังจากนั้นเป็นยังไงฮะพระเยซูได้ถามเขา เปโตร เจ้ารักเราหรือ เขาตอบว่าข้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ทรงพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูถามเขาถึงสามครั้ง ทำไมพระเยซูต้องถามถึงสามครั้ง เพราะเขาปฏิเสธพระองค์สามครั้งเช่นเดียวกัน พระองค์ปรารถนาอยากจะเรียกเปโตรเข้าสู่การรับใช้พระองค์ ในที่สุดข้อสิบเก้าพระองค์สั่งเปโตรว่าจงตามเรามาเถิด ในข้อสิบเจ็ดพระองค์พูดว่า จงเลี้ยงแกะของเราเถิด พี่น้องคะ หลายคนที่รับ ความรักจากพระเยซูรับความรอดแล้วพระเจ้าทรงอภัยท่านแล้วหลายท่านยังไม่มั่นใจว่าพระเจ้าได้เรียกท่านมาเข้าสู่งานรับใช้หรือเปล่า วันนี้วันอีสเตอร์ขอให้ท่านมั่นใจเถอะว่า พระเจ้าปรารถนาอยากจะให้ท่านมีชีวิตใหม่เหมือนอาจารย์เปโตร ตัดสินใจ ตอบแทนพระคุณพระเจ้าด้วยการรับใช้พระเจ้าเหมือนอาจารย์เปโตร มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แหละเจ้าจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค นี่คือการทรงเรียกของพระเจ้าต่อเปโตรและต่อพวกเราด้วยเอเมนไหมคะ ข้อที่หกข้อสุดท้ายค่ะ หกสิ่ง ที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราคือจากคนสามัญเป็นผู้นำที่กล้าหาญ เห็นไหมคะ กิจการบทที่สี่ข้อสิบสามเมื่อเขาเห็นความกล้าหาญของเปโตรกับยอห์นและรู้ว่าท่านทั้งสองขาดการศึกษาและเป็นคนสามัญก็ประหลาดใจแล้วสำนึกว่าคนทั้งสองเคยอยู่กับพระเยซู จากวันนั้นเป็นต้นไปเปโตรคือผู้นำของสาวก จากการฟื้นคืนพระชน และก่อนที่พระเยซูจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ทรงกำชับพวกสาวกให้รอคอยที่จะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนในวันเพนเทคสเตย์ เปโตรลุกขึ้นยืนขึ้นเทศนาด้วยใจกล้าหาญจนมีคนกลับใจเชื่อ สามพัน คนค่ะพี่น้องค่ะ เปโตรไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วหลังจากที่เขาได้เห็นพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนขึ้นมา เขาถูกพวกยิวจับไปขึ้นศาลสูง และพยายามจับผิดเขาเรื่องที่เขารักษาคนง่อยในพระวิหาร เปโตรตอบพวกยิวในสภาอย่างกล้าหาญจนพวกเขาประหลาดใจ พี่น้องคะ จากชาวประมง ตัวเหม็นกลิ่นคาวปลา ไร้การศึกษา มุทะลุโชงชางขี้ขลาดขี้กลัว กลายมาเป็นอาจารย์เปโตรผู้นำสำคัญคนหนึ่งในยุคคริสตจักรสมัยแรก ที่นำการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มาสู่โลกนี้ จากสาวกที่เชื่อพระเยซูสิบสองคน เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว กลายมาเป็น สามพัน ล้านคนในปัจจุบันนี้ค่ะพี่น้อง เพราะสาเหตุเดียวก็คือเพราะพระเยซูฟื้นคืนพระชนแล้วและทรงมีชัยชนะเหนือความตายนั่นเอง หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสามถึงสี่ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ได้ทรงพระมหากรุณาแก่เราทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่เข้าสู่ความหวังใจอันมีชีวิตโดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์และเพื่อให้ได้รับมรดกซึ่งไม่รู้เปื่อยเน่าปราศจากมลทินและไม่ร่วงโรยซึ่งได้เตรียมไว้ในสวรรค์เพื่อท่านทั้งหลายเอเมนไหมคะ วันนี้เรารู้จักพระเยซูแล้วหรือยัง เมื่อเราจะพบกับพระองค์ผู้ทรงฟื้นคืนพระชนจากความตาย วันนี้เป็นวันอีสเตอร์ เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะรับพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเราจะไม่เหมือนเดิมแล้วเอเมนไหมคะพี่น้องเขย่าคนข้างๆท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สุดท้ายก่อนที่ข้าพเจ้าจะจบคำเทศนา ข้าพเจ้าอยากจะถาม ท่านว่าเราจะเป็นคนประเภทไหนมีสี่ประเภทให้เลือก ประเภทที่หนึ่ง เป็นคนดู เป็นเพียงนักสังเกตการ ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรในพระราชกิจของพระเจ้า อันที่สอง คนที่คอยจับผิด เช่นทหารโรมัน พวกฟาริสีธรรมาจารย์ คนที่สามคนป่วย คนที่ต้องการแค่การหายโรครับการรักษาโดยฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์ แล้วพอเขาได้รับการรักษาให้หายเขาก็จากไป และสุดท้ายคนที่สี่ ผู้ช่วย คือคนที่สามารถนำคนอื่นๆมารับความรอดในพระเยซูคริสต์ได้ ท่านจะเป็นคนไหนในสี่คนนี้ พี่น้องเราอธิษฐานด้วยกัน เราอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าช่วย พระเจ้า ข้าพเจ้าอยากจะหนุนน้ำใจท่านหลายคนที่ชีวิตของท่าน เหมือนเดิมมานานแล้ว ชีวิตของท่าน ท่านเหนื่อยหน่ายกับชีวิตของท่านเอง ในเช้าวันนี้พระเจ้าปรารถนา อยากจะเห็นชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงใหม่เป็นพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่เหมือนอาจารย์เปโตร พี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันในเช้าวันนี้ อธิษฐานด้วยกันหน้าต่อหน้ากับพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า
แสกสองสรรเสริญแด่พระองค์ผู้งดงามพระนามผู้ทรงสมควรฮาเลลูยาองค์จอมราชา